อาจารย์เราเก่งอะไรจริง นี่ผมก้าวมาเลยนะ
ก้าวมาเลย
เป็นตู้คนจะมานี่
เปิดมาจากอย่างตู้เลย
โอ้แล้วไอ้ร้อยล้านนี่จะเรียกก้าวกับก้าวก้าวนี่
โอ้ไม่ใจใจเบอร์
ไอ้ร้อยอ่ะ
เรียกปูนไม้แบบว่าเดินนั้นปลูกเนี่ยยาง
ยำเดี๋ยวนี้ต่อทิ้นแรงพิงแต่เลยอาจารย์
ฮะ
ทิ้นพิงไหนแต่เลย
อ๋อปีงได้เจ้
เจ้ลาน
ฮะ
เจ้ลาน
เจ้โรย
คนหน้ามาวัดมันไม่ได้
มาเนี่ย มันมาแต่ว่าอีเบียมันไม่ใช่
แล้วเวลาตัวทิ้นแรงปีเจ้โรย
อ๋อไม่ต้องว่างกันนานจ้านคนจักจักกินกันในครัวเป็นจัก ไม่ต้องกลัวเลยป้าปูป้ายาป้านาป้าปอแก้แก้ป้าปอจวดมาว่ากินกันอยู่เมื่อไม่ต้องว่างวัดนี้จิว่า ปอว่าเอ็นอีเบียนมาแต่ว่า
มึงเข้าใจว่าลังหูไม่เลย
ไม่รู้มันว่าดังหูว่าลุงพี่ที่ไม่เก้าแก่
โอ้นี่อย่างจะได้ปีที่รอยอันนี้ว่าจะไม่ทำกฎไม่เลย
ตั้งใจมันได้กี่รอยจะจังมันเละไงวัดราง จึงนี่โยมมาจ้า
นมาจากการดูว่าป้าเบียมันต้องลา
ว่าเล่นอยู่ได้ว่าแต่ต้องลานกูเว้นจากลานตี อย่าเล่นงานที่กำปืนเดี๋ยวกูขึ้นเรือไม่ตั้งแต่เดียว
เรือเบอรี่
เรือบิน ตอนเดียวไปจวดอะไรก็
จวดไหนล่ะ
จวดจุ่มจีบ
อ๋อนี่อยู่ที่ไปจวด
นั่นก็ขึ้นเรือนไม้เจ้ากรรม
อ๋อต่อกรรมนี่ที่อวดเลยนะ
ฮะ
ที่อวดต่อกรรม จวดเป็นจวดที่อวดก็อย่างอวดอยู่ที่อวด
นั่นนะที่จวด
ที่อวดนะ
จวดเนี่ย
อาจารย์จะป้องไม่ได้เลยอาจารย์
จำไม่ได้เหรอ
อาจารย์เลยดีดีเลยอู้เลยตาเลยมุกเลยปาก
ว่ายามแก่ยามจะละแต่เด็กเจ้าเบาๆนี่อยู่โลเลย เนี่ยอยู่ในโลกไม่ได้แต่พอตายโดนนี่ยอมไหม
อ๋อตอนย่อ
นั่นไง
ที่อู้ลาวอาจารย์
อู้กระเจเรกันอู้ถึงดีนะเนี่ยโยนอู้ทำไงยี่เดี๋ยวฟังมันไก่จัด
โอ้
เดี๋ยวอู้ยูยี่หย่อแย่มัน
โอ้แต่ดอนกันย่อ
ไม่ความว่าอู้มันยานแต่ก็ว่าคนอู้ยานเนี่ยโยยืน
นั่นเลย
นั่นเนี่ย
ย่านนี้มันย่านตีเต็ดไหมอาจารย์
ฮะ ย่านเลย
ครับ
มันไม่ย่านหมากแล้วมันย่านหลวงจี
ย่านตี โอ้ย่านตีเวทตีเวทเนี่ยนะก็ว่า
ไม่ว่าย่านจี
ก็ว่าเวทเนี่ยคืออีตรงเนี้ย
โอ้
อะไรเวทในว่าอีเต็ดเวทอีแห่งเดียวกันที่นี่ย่านตีเวทตีเวทนะ
นั่นนะนะ
ครับอาจารย์จำไม่ได้อยู่
จำไม่ได้
พอป้อมเป็นเกลือกับอาจารย์
พอนั่นเลย
พอป้อมเนี่ยนะ
ไอ้กูตัวเดี๋ยวพวกนับปีน้องนี่ป่าโลกมาดินับปีน้อง พอเราเอาจองที่ง่ายมาอยู่ตาเนื้อ ไม่จะได้ปีน้องกันถ้าพอเราว่างาน แต่ถ้าพองานก็จะเราโกโก้ปีน้องไม่รู้นับเปรตมาแต่วันน้อยดูจนกันแม็ก เจ้าจึงกันญาติกว่าเราบอกงานรบมาเมื่อปีน้องเลยแหละ พองานมันเจ็ด
นี่ผมมันโลกเกลืออาจารย์
เกลือน้อย
เกลืออาจารย์อย่างเกลือกี่คนเลย
เกลือจุฬาเกลือกุจีนเกลือจุ่มปอน
ว่าเกลือจุฬากัน อ๋อ
เกลือจงกล้า
เกลือไว้ที่
เกลือเมืองจังเกลือป่าโยม
โอ้
แต่เปรี้ยเกลือ กบได้
เกลือต้องกล้า เกลือต้องกล้าอาจารย์
แต่จำใจจะเกลือนี่กูเนี่ยเดี๋ยวกับเกลือ
แล้วพอผมนี่จะมาพอผมตายอะไรเลยอาจารย์
โอ้ตายเร็ว
ครับ
โอ้ แต่ถึงมาใจ
วันนี้ผมนี่จะมาก็รำเรียนวิชาจากอาจารย์นะนี่
อ๋อนี่มาก็เรียน
ครับผมเจอเจ้าไกรทอง
จะก็เรียนไม่ต้องมานี่หรอก
ใจอ่ะ
ไว้ที่เอฟ
เฮ้ลูก ใจเอฟจะยังวิชากันเลย
กูไปจังเจ้าตายเลยเลยคนเถียงนี่โน่ฟ้าไปไล่น้อยจังตายเกลียน
ตับร่าเอืออาจารย์
เรียน
แอดคนลบญาติแล้ว ไอ้ลาดคนลบแม่แล้ว โอ้นี่เลยเอ็ดหลักยบเรียนเลย
ไม่รู้หน้าว่าบวช
บวชหรือเรา
บวชเรียนนี่โน่วนนะ
ไอ้ยังก็ผมเหมือนกันเลย
ฮะ มือบงกันเลยบงกันเจือเปลือ เจือจมมือ
หรือจี้
จมนี่ไม่น้อย
ทุบมาแต่พวกหลอน
พวกหลอนนี่มันเรือทีนี้
หาก็จบจะเว้ยกับนุ่มว่าน
โอ้นั่นนะ
กาเป็นไม่ได้นุ่มว่าน ไม่ว่าจะเป็นผู้นำมากหลากหลายอะไรตามแต่ละนุ่มว่านและจมจบทีนึง
จมนี่มาเด็กก็ลือกันว่ากลัวพี่
โอ้จมนี้นะจ๊ะ
อันนั้น
ครับ โอ้ยวันก่อนไปโอ้ยไปรำโดราขวดนุ่มบ้านเรา
อันในวันก่อนจริงแล้วเที่ยงก็ว่าจอดรถนอนกลางโดน
ครับ
อีกลาดพี่
อะไร
นอนพี่เอง
พี่เองเหรอ โอ้ตายแล้ว
เรื่องนี้มาเรียนวิชา
เรียนวิชาจ้ะผมนี่เจอไก่ตองโลกองคุ้นไกล
โอ้นี่ลูกไอ้ก้นไก่
กับ
โอ้ลูกก้นไก่
กับ ก้นไกลไม่ใช่ก้นไกล
อันนั้นกันก็ถึงบอกเป็นก้นไก่ เอ้ยนี่ลูกมังนี่เอ้ย
ไม่ปากบอกก็ได้ยินอยู่
กินยาก็กิน ดูยาเต็มเศษนี่ก็ติดตายโอ้ มาได้วันว่า
อ๋อนี่ยาไอ้ที่นูดีอาจารย์เนอะ
ที่หนอ
ที่แม่อ้วน
อ้วนนึก
ครับ
กูเห็นเดี่ยวใจป้าเลยคนเดียว เฮ้ยไม่เป๊ะ
อะไรอาจารย์พูดนะ
ว่าพูดนั้นตังเดียวตังตด อ้วนนั้นไม่เบรกเลย อ้วนนั้น
วันมาเด็ก
วันเมียจอกและเมียเจม
อ๋อ
ราเจมรู้จักไหมดังลง
โอ้นี่เราด่าเต้มมือ
อ้าวนี่จานนี่พอยกลูกเจมนี่
นี่อาจารย์พอยกลูกเจม
อ้าวเล่นในยูทูบโย่
ยูทูบ
กดแล้วคิดว่า เล่นในยูทูบ
เวลาอาจารย์พิมพ์แบบเรือ
ฮะ
อาจารย์พิมพ์แบบเรือในยูทูบมัน
เล่ดูลาเจม
โอ้
พุดกันเลย
เจ๊งอย่างที่จืออาจารย์
โอ้แกยังจือตอกแกยังจือเจมแกยังจือเตือก แกยังจือปลานแกยังจือดูราเจมแกยังจือบนแกยังจือ
ไอ้นั่นที่จืออะไรก็จะ
จือวิจ้าจือปิจ้า ไล่
จือบนกันนะจ๊ะ
จือบน
โดราเจมมัน
วันก่อนมานอนที่ล่าวัดย่านอาจารย์กวาดหญ้าอยู่ใต้เจย
ที่ไหน
วัดตานังพรม กวาดหญ้าโจเค้กโจเค้กดูราเจมไปนอนอยู่ที่ล่าอาจารย์อังจึงจิ้มกลุ่มหน้าจึงตัวระจับอยู่ในนั่นชื่อดิ น้องอยู่ไหนอันนี้ปีบอลนอนอยู่ที่ในล่าวัดนี่น้อง
ปีบอลด้วย
ปีบอล แล้วไม่จ่ายเปล่านั่นป้ารถเกลืองนั่น ไปจอดในวัดแต่ว่าดูใช้จุดเก้าเลยก้าปล่อยกันไหว้พระ
อ๋อก็ไปวัดปู้มาอย่าง
จะเก็บใจ รถเกลืองกลุ่มชาติไว้ใต้ใจวัดจึงใช้กางเกงยีนใต้บ่อ ออกไปยืนหน้าวัดจึงรถเก๋งมารับไปให้
อ๋อตัวหนักแก้มเหมือนกัน
มันยก จะเล่นปะเนี่ย
อ๋อปีบอลปีบอล
ปีบอล บอลชูเลย อันเล่บอลชูเลย ไม่รู้บอลบอลยัง
บอลไปเกษีเลย ไปตามร้านเช้าเรียกว่า
วันนี้ไม่ต้องกลัวเลยกลิ่งหรือ
พอว่าลงจอกถึงร้านเช้าทำอ่ะพอยน้อยน่ะทอก
พ่ออยากจะเลี้ยงหมากเราก็กำเนี่ย
อาจารย์นี่ผมนี่จะมาก็เรียนวิชาปราบเจ้าหน้าที่
ก็เรียนวิชา อาจารย์ก็จะยอดนายนะลูกนะ
ครับ
ที่ว่าเป็นโยกก็เป็นคนไหน เป็นเกลือก็เป็นเจ้ากันเลย
ครับเดี๋ยวผมยอมเมียอะไรอย่าง
มึง
ครับ
มึงจำเป็นเลยลูก
โอ้อาจารย์
อ๋อนี่มึงเอาเมีย
ครับ
บอกยามึงเลยเอาลูก
เล่นในเดืองได้ยัง
โอ้นั่นเลยโอ้ไม่เข้าใจว่าเอาหนอกกัน กูให้จักตัวลูก
อยู่น้อยดาว
ว่ากูให้จักตัวแต่มึงก็เมียมันก็ไปเก่ง
มู่อาจารย์
นกจอก
นกจอกกันเลย
นกจอกนี่
นกจอกเทศ
ไม่นกจอกถึงจะกินช่วงเก้า โอ้ยกูเชื่อแน่ว่ามึงไม่เจ๋ง ไม่ปังห้าม
ผมไม่นะอาจารย์ผมยังอาจารย์อยู่คนหนึ่งกันเลยต้นโดนต้นผมกัน
ใช่
อาจารย์ผมอยู่ตาหนังปลุ่มโน่
อันนะ
ครับ
อันเพื่อ
ผมกับอาจารย์ผมแต่งงานก่อนที่ผมจะก็แต่ง
ได้มึงไม่ต้องกลัวไหมอาจารย์มึงถึงมันไม่แต่งกับเมียมันลุย
จริงเลยอาจารย์ต้องเดชาจูกันนะคนนั้น
ไม่เจ้าชู้เดียว
อ๋อหนูอาจารย์เมียอยู่แต่ไหนมั่งอาจารย์รู้ไหมเมียไง
ฮะ
เมียไง
ทำใจมันอยู่ตรงไหนใจแม่มันแหละ <coughs> เรียนนะลูกเรียน
ครับอาจารย์ต้น
จะเรียนแค่กุยตีอะไรเดี๋ยว
<coughs> อาจารย์นี่เราต้องเรียนวิชาก่อนนะอาจารย์
เรียนวิชานะลูกนะ
เรียนอะไรก่อน
รักกันนี่แหละตามรัก
โอ้รักกันเลยนี่แหละตามรัก
แต่ตาจำเป็นไว้ดูใจ
เหมือนบุญตนว่าจำเป็นได้ดูแลเหมือนบุญตนว่าจำเป็นได้ดู เหมือนบุญตน
จากจนในที่เขียนเรียนบนเรียนยังทำบุญจองคนใจ
กำลังกายว่าดำบุญหลอกคนต้องกำลังกายนอนดำบุญหลอกคนกำลังกาย
นอนกดยาดมเยอะกันต้องยา
กดจะดมมาดมยา ก็น้ำแรงไอ้และว่าในกุกาน้ำแรงไอ้ว่าลงเลยนะคงกาน้ำแรงไอ้
อาจารย์น้องใจเย็นอย่าไปไป
โอ้ยตาไปไป
ก็เดินกันนะ
ออกเป็นยาดัง ว่าออกรถอะไรเป็นดัง ออกรถอะไร เป็นดัง
แล้วพระท่านมีพ่อไม่รอด
ได้อาจารย์
ออกไม่รอเรือ
ให้ไปเร็ว
ไอ้เดียว
ให้เร็ว
อาจารย์
อยู่บ้านมึงนี่ เอาไปไล่เล่มอยู่
ให้กองจาน
ต้องจับหรือมีดบานเรามั่งกางเกงมั่งปลาหนุ่งมั่งเจือมั่งปลาจุ้งมั่งพื้นในผู้หญิงเจอหมาอีเปรตนี่หนุ่มหมด ถ้าไม่ง่ายมันจะไปบอกผู้หญิงคนอื่นว่าป้าหนุ่งเจ้าโน่นเจอให้วะ นาฬิกากับเมื่อนคนได้เมยกเจอให้เปรตนี่ไปโยนเมยกนู้ให้นู้เมยกนู้ให้มา
เรื่องได้กูเจอลาวแล้วก็อาจารย์กูลุยเร็ว
แล้วมันก็ได้เอาไปจัดซึ่งมันไปเก็บมาใช้ลาว ช่วยนี่ อันอาจารย์ประธานออกไง
ครับอาจารย์
ออกนี่จือว่าออกงานลายจนจังนั้นนะลูกนะ
เล่มนี่อาจารย์
เล่มนี้เลยเป็นออกที่ไม่ใช่ออกตีนะลูกนะอย่าจีปนันไม่ได้จับเลี้ยว จีไม่ได้ปนันนะลูก
ต้องจีมันเบื่อ
แต่นู่กันก็ไม่จีปนันก็ไม่เอือดหรอกใต้แต้งแต้งลุย
ที่เขาจีเบื่อ
อย่าเอือดเดี๋ยวไม่ได้หรอกก็หมดเนี่ย
แบบลูกกันเลย
อัน
โอ้
มันลืม
มันเริ่มเลยอาจารย์
เราอยากอดเนี่ย
โอ้
จริงๆนี่ ไอ้เด็ก เดี๋ยวมึงเอ๋ย จริงๆนี่
เอาอาจารย์เอา
กูเตี้ยอย่าเลย ถึงจะนี่ <coughs> ห้องนี้เป็นห้องตี
ห้องตี
ไม่ใช่ตีหมา
ตีแบบเพื่อนกัน
ตีจ้ำดับจ้ำเพ่งเขาเรียกว่าตีตี
ตี อาจารย์นี่ตีเด้อ
ตีตี
โอ้นี่อาจารย์ตีเองมา
ต้องรอหรือจ้ำดับจ้ำเพ่งนี่จ้ำตี
ตีเอง
แล้วว่าน้ำมันจักเจ็ดชนิดมาชุบ
ครับ
วันจุดยุบมันต้องเป็นวันขึ้นเดือนดับ
โอ้
นะ ถ้าว่าไม่ดับมันชุบไม่ได้
โอ้ต้องดับ
ต้องดับ
โอ้
ไม่ความว่าคือไม่ความว่าเราแต่งก็เรียกดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับไฟ
ครับ
นะดับชีวิตดับก็ไม่ดีต่างสิ้นต่างปวงอันก็เตื้อปะนั่น ทีนี้ห้าน้ำมันมาได้แล้วก็จุบจุบจัดแล้วก็ลงยัน
ครับอาจารย์
ลงยันจัดแล้วก็นี่ลงเลเจ๊กน้ำบนปลาแล้วให้ใจยันโต
ครับอาจารย์
ลุกเจ๊กกันแกล้งกันหรือเล่มนี้เดี๋ยวกรำเดี๋ยวกรำไม่ได้
โอ้นี่กำกำไม่ได้เล่มนี้
กำไม่ได้มันแรง
มันแรงมัน
ลงยันลงกาต้าอาคมครูหม้อเล็กลงมาประทับทรงทุกปี
นี่
เวลาตีจุ่ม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 
กลุ่มเล็กลงอาจารย์
ตีคิดว่ากลองเก่ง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 แป้งตึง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 แป้งแป้งแป้งตึงแป้งตึงแป้งตึงแป้งแป้งตึงแป้งตึงแป้งตึงแป้งแป้ง
เอีย
อยากด่าทีเดียว
โอ้ยแป้งแป้งแป้งตึงแป้งตึงแป้งตึง
แป้งแป้งกันก็ว่าจังหวะโกและโกกลาง
โอ้
แป้งแป้งแป้งตึงแป้งตึงแป้งตึง
โอ้เจ้าก็เจอว่าต่างกลางต่างพูดเนี่ยเดียวกันเลย
วายและโกกลาง
แป้งแป้งฉันไปตั้งโยแต่เดียวตรงนั้นเลยบอกแป้งแป้งแป้งตึงแป้งตึงแป้งตึงแป้งแป้งแป้งตึงแป้งตึงแป้งตึงแป้งแป้งตึงตึงนั่นร้อยจันตรงนั้น
อันนะอันนั้นไม่อันนั้นมึงก็ยังร้อยเลยเวลาแต่งเก้ไม่ร้อยหรือ
น่าจะ
เจอกูจะเอานี่ แต่งมาตั้งแต่ช่วยโกลุกจนถึงเชียงราย
นี่อาจารย์ นี่นายกเชียงรายอย่างเท่งอยู่ด้วยไหม
แจ้ง
นี่
อย่าเล่นหมากนะ นี่มันเลยหัวปานไปเลย
โอ้นี่ปอเต้งมากันจังนะ
ปานนั้นเนี่ย
โอ้
เยี่ยน
เยี่ยนเนี่ยนะ
นี่เอาไปเลยออกแล้วนี่นะหลวง
แต่ว่าวัวมันเววอาจารย์นะ
ซึ่งทีนี้ออกนี่นะหลวงนาพอไปเร็วมันต้องโกกับมีดหม้อนะ
ครับอาจารย์
มีดหม้อเดียวไปเร็วก็เรียกว่ามีดหม้อนวาลูกันกาว
คืออะไรล่ะ
มีดหม้อนี่ไม่ใช่มีดตี
มีอะไรอ่ะ
เป็นมีดล่อนะหลวงนะ
โอ้
ล่อด้วยโลหะต่างกาวจะนิดใจอื่นใจตรงใจหนา
โอ้
ทีนี้ก็ว่ารัตติว่ามันมีอาตันนากุ้มต่างๆนานาก้าไม่ตายหรือว่าก้าตายแล้วแต่วิญญาณไม่ดับนี่ก็ว่าเฉือดโคจะโดยมีเต็มนี่
โอ้
นะสิ่งไม่ดีต่างๆนานาวิญญาณได้ต่างๆนี่มันว่ามาตุมีเต็มนี่นี่คือโยมจะเตกเล็กจะไล่ไป
ครับอาจารย์
นะก็เรียกว่ามีนวาลูกกันกาว
อาจารย์
ลูกกันนั้นมาถึงนรก
ครับ
ไปนรก
คนนรก
ทีนี้ก็คือเทียดเดียวก็คือตายแน่นอน ไม่ต้องกลัวไอ้เจ้าละวันที่ก็ว่ามันมีเจ้ามุนบริวารหมากดูใหญ่
ครับ
ก็ เกล็ดเป็นทองแดงเกี้ยวเป็นแก้ว มันจะมาจะทำมันจะได้แต่ว่าโอ้นี่มีนี่ทำได้อยู่
ทำได้จ้ะนะ
ทำได้อยู่มึงเชื่ออาจารย์ป้า